เฮ้ยพี่บอด พวกมันมีแค่สองคนทำไมคุณชักยิงตั้งหลายนัด
เฮ้ยไปเว้ย เร็ว พี่ชัดไปไหนพี่ ออกไปเลยกูไปตามมามันอยู่นี่แน่แล้วไปเลย เฮ้ยจริงเหรอวะ เฮ้ย ไปเลยไปเลยไปไป ตามไปดิตามไป เปิดประตูดิเปิดประตู วะ โอ้ย มันอยู่ไหน
อยู่ข้างในห้องเรียนครับพี่ล็อกอยู่ด้านใน
เฮ้ยพวกเราพังเว้ยไม่ต้อง เดี๋ยวกูจะให้มันคลานออกมาเอง คุณไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมพี่ชาย
แล้วพวกนี้นะคะ
ว่าน้องก็อยู่ข้างนอก มีเรื่องหวานพี่ชา ผมจะพาคุณออกมาจากที่นี่ให้ได้
คุณพนจะไปสู้อะไรพวกมันได้ ทำไมคุณถึงไม่หนีไปตั้งแต่แรกทำไมไม่ทิ้งฉันเอาไว้
ไม่อะ ผมทำงานได้ไงพี่ชา ที่คุณต้องมาเดือดร้อนเพราะผมอะ เพราะเป็นผู้หญิงของคนสารเลวเนี่ย
ของคุณงั้นเหรอคะ ไม่ยกฉันให้เป็นของคนอื่นแล้วเหรอ คุณรู้ไหมคะบุรพา ฉันเต็มใจที่จะเดือดร้อนเพราะเป็นคนของคุณ มากกว่าที่จะรอดออกไปในฐานะผู้หญิงของคนอื่น
ทั้งที่ผมเป็นขี้คุก ที่ไม่มีวันกลับตัวได้งั้นเหรอ
คุณจะเป็นใคร บุรพา ฉันยังเหมือนเดิม หนาวจังเลย นี่หนาวจังเลย
พี่ชา ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะ ผมจะไม่ปล่อยให้รอดเด็ดขาดเลย
อย่านะ คุณเสียเวลากับความโกรธแค้นพวกนี้มามากพอแล้วอ่ะ เวลาที่เหลืออยู่ ขอให้ฉันเถอะนะคะ อยู่กับฉันจริงๆสักครั้ง นะคะบุรพา เหลือกระสุนอยู่กี่นัด
สอง แค่สองนัด
เห็นไหม อย่างน้อย เราก็ยังได้มีโอกาสใช้ชีวิตเหมือนคู่รักคู่อื่นๆเขา มันจะต่างอะไรกันคะ ระหว่างตั๋วเดินทางสองใบ หรือกระสุนสองนัด ในเมื่อมันก็ให้อิสระกับเราได้เหมือนกัน
แต่ผมไม่อยากให้มันจบลงอย่างนี้พี่ชาย คุณเป็นผู้หญิงที่ผมอยากจะเห็นคุณมีความสุขมากที่สุดในชีวิต แต่ผมกลับทำลายคุณนะ
ไม่จริง ไม่จริงหรอกค่ะ ฉันภูมิใจ และก็มีความสุขมาก ที่ได้รักคุณ เห็นไหมคะ ฉันไม่หนาวแล้ว ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว คุณสัญญากับฉันได้ไหมคะ ว่าคุณจะอยู่กับฉัน คุณจะไม่ไปไหน คุณสัญญาได้ไหม
ผมสัญญาพี่ชา ผมสัญญา
โอ้ หนาวนี่ใช่ไหม <laughs> มึงจะทำอะไร ยิงกูเหรอ เอ้า อยู่ไกลดิ อยู่ไกล อย่าไหวเอาสิเอ้า หมา ฮะ มึงพูดอะไรกูฟังไม่ได้ยินเลยพูดดังๆหน่อยดิ ปกติมึงเสียงดังกว่านี้เนี่ยเหรอ มึงคงไม่มีอะไรจะสั่งเสียแล้วใช่ไหม งั้นมึงเตรียมตัวตายได้ หยุดที่นี่นะ เพียง
บุรพา ไม่เจอกันสักนานนะไอ้หนุ่ม
เฮ้ย มู นี่ ผู้หมวดอยู่หรือเปล่าอ่ะ
มีอะไรเหรอ
ถามได้มาถึงที่นี่ก็ต้องมีข่าวบอกอะดิ ผลงานชิ้นโบแดงด้วยนะ
มันไม่จำเป็นแล้วเว้ย เพราะว่าหมวดก็มาอยู่ที่นี่แล้ว
ฮะ ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วไปอยู่ที่ไหนอะ
ไองานที่นี่มันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากผาดโผนเหมือนกองปราบเขาหรอกนะ งานโดยทั่วๆไปมันก็เหมือนท้องที่อื่นเขาอะ จับบ่อนพนันจับผัวตีเมียจับเมียตีผัว รับแจ้งเอกสารข้าวของสูญหาย แล้วก็งานจราจร ผมว่านะไองานหมูหมูแบบนี้นะ ระดับมือปราบปืนทองอย่างผู้หมวด คงบ่ยั่นแน่ๆ โทษทีพอดีเห็นหนังสือพิมพ์เขาลงอย่างนั้น เนี่ย ทางหน่วยเหนือนะเขาก็ไม่ได้บุ้ยใบอะไรผมมากมาย แต่ไหนๆเนี่ย เราจะมาร่วมงานกันทั้งทีแล้วเนี่ย ผมก็อยากจะรู้ไว้เป็นอุทาหรณ์ คุณพอจะตอบได้ไหม ว่าทำไมคุณโดนย้าย
ขอโทษครับ ผมถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว ขออนุญาตไม่ตอบครับผม เอ๊ะทำไมมาตั้งด่านตรงนี้
ถนนเส้นนี้มันลัดออกไปเส้นต่างจังหวัดได้หลายเส้นครับ ไอ้พวกนอกกฎหมายมันชอบเลี่ยงมาใช้เส้นทางนี้ประจำครับ
พวกนอกกฎหมายประเภทไหนฮะ
พวก บรรทุกของเกินน้ำหนัก พวกขนแรงงานเถื่อน พวกค้าของหนีภาษีสารพัดเลยครับ เผลอๆยังเคยจับยาบ้าเป็นข่าวใหญ่มาแล้วครับ
จับได้เยอะไหม
50 เมตรครับ
นี่อะไรเหรอครับ
ผมกับน้องครับ
อ๋อลืมมาที่บ้านผมเรียกเมียอะไรจะออกลูกฮะ
เอานะงั้นขอดูใบขับขี่หน่อย มีไหม นี่ครับ ไปสั่ง วันหลังอย่าลืมนะหมวกกันน็อกอ่ะ ขออนุญาตครับ ไหนครับเนี่ย ขอบคุณมากครับ มีทะเบียนนะ ขออนุญาตครับ รถคุณไม่มีทะเบียนนะครับทะเบียนไปไหนครับ
ไม่มี
งั้นขอใบอนุญาตขับขี่หน่อยครับ
ไม่มีอะพี่ ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะ โอเค
แค่แต่งรถแค่นี้ จะเป็นไรผู้หมวดฮะ โอ้
เอาหน้าอย่าบ่นเลยนะน้องแค่ 500เอง
ถ้าเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก็ได้โอ้ เนี่ย นามบัตรลุงผม ลุงมันน่ะติดดาว3 ดวงนะหมวดติดกี่ดวง
งี้แล้วกันนะครับนี่ น้อง อีก50 เมตรเนี่ยมีสน.อยู่นะ จะไปจ่ายเลยหรือว่าจะให้ลุงไปจ่ายให้ก็ได้นะ เชิญครับ
โอ้ย อย่างเงี้ยเจ๋ง โอ้ย รวยแย่เลยมั่งได้ปรับก็ยัง
หมวด น้องชายผู้หมวดกับแฟนเขาอะปลอดภัยนะแต่หลังจากนี้แล้วป๋าจะเอายังไงต่อเชื่อไม่รู้เหมือนกัน
ผู้หมวดมีอะไรให้ผมช่วยจัดการไหมครับ
เราคงไปทำอะไรไม่ได้มั้ง ยิ่งเข้าไปยุ่งยากเนี่ย เขาจะยิ่งเข้าใจผิดเป็นใหญ่
แล้วผู้หมวดอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ พออยู่ไหวไหม
ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะ งานท้องที่มันก็อย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยหน่อย คุณไม่ต้องห่วงผมหรอก
หมวดยังเจ็บแขนอยู่อีกเหรอ
อ๋อก็ มันก็ยังตึงๆอยู่นะ แต่หมอก็บอกว่านี่โชคดีมากแล้วนะไม่ง่อยกับบุญละ
ผู้หมวด
ครับสารวัตร
นี่คุณยังไม่ถึงเวลาออกเวรนะ
ครับผม
อ่ะเป็นไงบ้างหมู
เออนี่โจเสือ เดี๋ยวผมต้องเข้าเวรก่อนนะ แล้วพวกคุณนะ
หมวด แต่หมวดยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกนายมาแล้ว
เป็นไงผมไม่อยู่แป๊บเดียวชวนเพื่อนมานั่งคุย
ขอโทษครับ
ทำไมไม่รับผิดชอบหน้าที่อ่ะเนี่ยอยู่ในด่านนะมันต้องสติ๊กมากเลยนะไอ้เรื่องการทำงานเนี่ย
ครับ
ถ้าเผื่อผิดพลาดเป็นไงระดับประทวนทั้งนั้นแล้วคุณสัญญาบัตรคนเดียว
ครับผม
รู้จักหน้าที่เลยนะคุณนะ ผมไม่อยากจะลงโทษหรอกแต่แบบเนี้ยถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาใครรับผิดชอบ